แม่ แม่
จ้า
แม่จ๋า
อะไรคะ ให้แม่ทำอะไร พ่อให้มาทำอะไร พ่อให้มาทำอะไร
หนูขึ้นเนี่ยลง
หนูขึ้นมากี่รอบแล้วเนี่ย
ขึ้น เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
พ่อบอกเหรอ ต้องมาตามแม่อีกเหรอ ให้ไปทำอะไรลูก ให้ไปทำอะไร ให้แม่ไปทำอะไร
แม่อยู่บนบ้านไม่ลงมาสักทีเลย
เพราะแม่อะไร
แม่คะ ร้านปลากะเพราปิดเลยอะแม่ แต่ว่าหนูไม่รู้ว่า พ่อก็ถามหนูว่าหนูไม่รู้ หนูทำไงดีก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เข้าใจ
หนูทำไงดีก็ไม่รู้
ปลากะเพราอะไรแม่ไม่เข้าใจ
ก็อาหารพ่อน่ะ พ่อชอบกินหอย <laughs> อยาก เลือด
อ๋อ หอยแครงเลยลูก
ใช่ มีเลือด อยาก ไม่น่ากินเลย จริง
ขี้บ่นจังเลย ขี้บ่นเหมือนใครเนี่ย
เสียงแม่
เสียงแม่เป็นไงลูก
เสียงแม่เวลาหนูดื้อแม่ก็เสียงหนูเหมือนกัน
แบบไหน
พอหนูร้องไห้ แล้วแม่ก็ดุหนู พ่อก็ไม่ดูแลหนู
แล้วยังไง
เอ้า ยาเขียวหายไปไหนอ่ะ
ร่วงแล้วนะ แล้วขึ้นมาทำไมเนี่ย ตัวเองก็เป็นหวัด
แม่ ลงไปกินข้าวกับพ่อไหม
กินอะไรมั่งคะ
มีหอยด้วย ป้า
หอยอีกแล้ว
ลงมา
โอ้โห
ลงมา
พ่อบอกเหรอ เดี๋ยวแม่ก็ลงแล้ว แม่เหนื่อย
แล้ว
ยังไม่หายเลยเนี่ย บูมิจะติดหวัดแม่นะ นั่น หนูกินอิ่มหรือยัง หนูกินไปหรือยัง
กินอิ่มแล้ว
แล้วหนูกินอะไรบ้าง หนูกินอะไรบ้างบอกก่อน ไม่เล่น
หนูกินบะหมี่เกี๊ยวกับหมู
จริงเหรอเนี่ย สุดยอดเลย ไม่เล่นไม่เล่นโนโน อาหารมาก่อน จะไปยัง
จะไปแล้ว
โอเค เอาลงบันไดดีๆนะ ระวังตกนะ
แม่ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวแม่ลงไป โอ้ยแม่เหนื่อย ปวดไหล่ เหมือนยิ่งนวดแล้วมันก็ยิ่งปวด ไปเร็วๆลงไปข้างล่าง ค่อยๆลงล่ะ
มา ลงมาหายละ
ยัง เสียงยังเป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวหาย
โอ้โห กินข้าวแล้วกินอะไรด้วย
กินผัก
กินยา
จะได้กินผัก
กินข้าวกินยา ใครจะป้อนยาแม่
หนู ไหนยาแม่อยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่าง
ยาบีเนี่ย
ยาบี
ยามีอัน
ยาค่ะ
ที่ หมาเมีย อันที่ ลุงพยาบาลหมามาเอามาน่ะ อันที่คุณหมอเอามาให้ คุณแม่น่ะ คุณแม่ชื่อว่า
พรอะไร
พรสุดากลาจัก
<laughs> หมอเรียกเหรอ เรียกใครเข้าห้อง
เรียกหมามา
เฮ้ย
แล้วแม่กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
กลัวเหรอ กลัวคุณหมอ ฉีดยาเหรอ
ไม่กลัว
อ๋อ คุณหมออาหมอใจดีนะแม่ไม่ต้องกลัวนะอาหมอใจดี อ๋อ คุณ อาหมอยาหมดนี่ ยาหมดไหม
หมด
หมดเหรอ
ไม่ได้ฉีดยาเลยค่ะ สติกเกอร์ก็ไม่ได้ค่ะ
อ้าว ทำไมคุณหมอยาหมด ใครเอาหมดน่ะ
หาย ก็คนไข้คนอื่นละมั้งลูก เอาไปเตรียมยาให้แม่กิน
ได้ รอแป๊บนึงนะ